สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ ดีแม็ก สองพันยี่สิบ นะครับ มาติดเป็นหลังคา SR5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปหรือตัว สอง ประตูนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าติดไปแล้วเป็น ยังไงกันบ้างนะครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Carryboy นั่นเองนะครับ ติดออกมาแล้วประมาณนี้นะครับ เวลาเราดูเต็มเต็มคันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ ๆ กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับกระจกของเขาเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันสร้างความปลอดภัยนะครับ เน้นว่าเก็บของนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ มองเห็นข้างในได้ยากมากนะครับ ตัวนี้ก็เลยติดฟิล์มเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับบรรทุกคนด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าสีของตัวรถนะครับ กับสีของหลังคาเนี่ยใช้ระบบสีพ่นเดียวกันนะครับ เหมือนกันมากนะครับ แล้วตัวนี้จะต่างจากตัวปกติก็คือปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับหีบเพลงใช่ไหมครับ หรือเป็นตัวของยางซิลิโคนบังให้มันต่อกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกระจกคั่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เอ่อติดตั้งง่ายครับ แล้วก็เวลาเราเอาออกก็เอาออกง่ายนะครับ นะครับ ประมาณนี้ลดปัญหาเรื่องน้ำรั่วด้วยนะครับ เวลาเรามองข้างหลังอย่างนี้นะครับ ตัวแคปก็จะใหญ่กว่า สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้เป็น คันสีบรอนซ์นะครับ เป็นสียอดนิยมนะครับสำหรับใครที่กำลังจะดู D-Max ตัวเนี้ยสีสวยมากๆครับ มีสัญลักษณ์ Carryboy นะครับของแท้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ติดไปแล้วจะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันสวยตรงที่ว่ากระจกมันบานใหญ่มากๆครับ เวลาเรามองตรงนี้ ตัวนี้กระจกแทบทั้งบานเลยนะครับ แล้วมาดูใกล้ๆนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นมีกุญแจนะครับ สามารถเก็บได้ปิดตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ก็จะไม่รู้นะครับ หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาจะไม่รู้ว่าต้องใช้กุญแจในการเปิดนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟ เบรกข้างบนนะครับ จะติดพร้อมๆกับไฟเบรกข้างๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านนี้กันก่อนครับ เนี่ยแม้แต่ในร่มนะครับ ตัวเขาเองก็มองไม่ทะลุนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้ากะไว้ว่านะครับ เอาไว้บรรทุกคนด้วยนะครับไปบรรทุกของด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดข้างในกันดูว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ โดยรวมแล้วข้างในก็พอมันเป็นกระจกสีดำนะครับ ก็ยังมองออกสบายตาอยู่นะ แต่ก็อาจจะเข้มหน่อยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเขาเน้นเดินทางในตอนกลางวันก็เลยไม่ไม่เป็นไร คืออยากได้เข้มๆ จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ติดพัดลมเอาไว้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย คนสามารถอยู่ได้สบายนะครับ ในตอนกลางคืนทำยังไง ถ้ามันมืดนะครับ ตัวนี้มี แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ข้างนอกอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันเข้มหน่อย ตัวนี้ก็มีไล่ฝ้าด้วยนะครับ ในกรณีที่เราขึ้นภูเขานะครับ หรือเจอสภาพอากาศแย่ๆอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ โอเค ปิดแบบนี้นะครับ ดวงห่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมปิดให้ดู นะครับ ว่ากุญแจเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ล็อกได้นะครับ นี่ปึ๊บนะครับ สามารถล็อกได้เลย แล้วก็ล็อก นะครับ เปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมล็อกให้ดู ปึ๊บนะครับ มันก็จะเป็นหนืดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในรถกันบ้างว่ามีอะไรนะครับ ที่ติดเพิ่มไปในรถบ้างนะครับ นอกจากกุญแจคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวของไล่ฝ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเหมือนของคู่ตัวรถเปียบเลยนะครับ ข้อดีของ Carryboy ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาสามารถติด ตัวของ แอร์ได้เลยนะครับ หรือระบบแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถเอามาติดภายหลังได้นะครับ เพราะว่าหลังคาตัวนี้มันเสริมมาแล้วนะครับ หรือมีช่องไว้สำหรับแอร์โดยเฉพาะนะครับ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ปลอดภัยมากๆครับ แล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็ทำให้รถที่บางทีเราเอาไว้ขนของเนี่ย สามารถบรรทุกคนได้เยอะ แล้วก็เก็บของได้อย่างปลอดภัยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บางคนถามนะครับว่าไอ้อันนี้เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้นะครับ เอาขาจับ rack ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ rack ของ Carryboy นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับใครที่บรรทุกของเยอะจริงๆนะครับ ติด rack เพิ่มนี่จบแน่นอนครับ เพราะว่าได้พื้นที่เก็บของเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ